นั่นอย่างนั้นคุณหยางอย่าปิดบังค่ะ อะไรคะ เชิดหน้าขึ้นมาค่ะเราต้องสู้กับสิ่งความจริงของเราค่ะคุณหยางความสถานภาพตอนนี้เป็นไงคะ
เออโสดแล้วแต่เพื่อนนะคะเพื่อนว่าโสดก็โสดเพื่อนว่าไม่โสดก็ไม่โสดค่ะ
ตายแล้ว
ซับซ้อนมากเลยอ่ะซับซ้อนมากเลย
แต่ดูเป็นผู้หญิงดีดดิ้นคนหนึ่ง
นี่แหละฮะดูไม่ออกเลยฮะดูไม่ออกนะฮะ
น้องรันถึงกับหุบปากแล้วก็ก้มหน้าลงไปด้วยความอายแทนนะคะน้องรันล่ะคะตอนนี้สถานภาพเป็นไงคะ
ชั่วโมงนี้โสดค่ะ
โอ้โห
โอ้
ดีดดิ้นกว่า ของจริงมันเป็นอย่างนี้นะคะคุณหยางคะเรียนรู้ไว้นะคะ
โอ้โห ชั่วโมงนี้โสดนะครับ
อืม
ใช่ค่ะชั่วโมงนี้ เป็นชั่วโมงไป
อ๋อเหรอโอ้โห
ตายแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
เออ อ่ะแล้วจริงๆคือ
แล้วจริงๆคือ
จริงๆคือ
อ๋ออ๋อ อ่ะเอาเป็นว่ารู้กันแล้วกันเนาะเออว่ารู้กันอ่ะลูกสาวว่าไงลูก
อ่า
อันนี้เขาชั่วโมงโสดเขาโสดเป็นบางวันแล้ว
ค่ะ
โอ้โหแต่ละคน
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะแซ่บกันเหลือเกิน
อ่ะฝั่งนี้ดีกว่าถ้าทางจะไม่มีลีลานะครับจริงใจฮะจริงใจ
วัยนี้แล้ว
พี่ไทย พี่ไทยฮะ
เราก็จะพูดแต่ความจริง
ของผมเนี่ยโสดเนี่ยสิเอ้ยโสดนี่ข่าวลือ
ครับ
สิเฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเราก็เริ่มใหม่
ผมเล่นผมเล่น
โสด
เขียนจดหมายมาก็ได้ค่ะนะคะ
มีแฟนคลับแฟนคลับพี่ท็อปอยู่ไหมฮะ
โสด
โอ้นั่นเห็นไหมเปิดไฟแล้
แฟนท็อป อ๋อเปิดไฟเลยพี่ท็อปพี่ไทยพี่ไทย
ว เปิดไฟแล้ว
โอ้
โอ้โหรอนมาเต็มเต็ม
รอนมาแล้วตกลงพี่ไทยโสดหรือไม่โสดนะฮะ
เออ
ผมอะครับ โสดโสดน่าใช่ สิงเนี่ยข่าวลือ
คิดนานเนาะ
โอ้โหพูดตั้งนานเรียนแล้วเนี่ย
ไปทางน้องกลมนะน้องกลม
นี่แหละครับอุ้ยก็แล้วแต่จะคิดนะครับ
อ๋อ
ว่าโสดก็โสดว่าไม่โสดก็แล้วแต่จะคิดนะครับ
ไม่โสดหรอกมั้งใช่ไหม
ไม่โสดก็ได้ครับหรือว่าจะไม่โสดก็ได้ครับแล้วแต่ครับ
โอ้เดี๋ยว
นะ
โอ้ลีลากันทั้งนั้นเลยนี่
ฉลาดตอบมันฉลาด
นะ
ดีกว่าน้องรอนน้องรอนครับ
ผมผมโสดครับผมโสดสนิทครับ
เอ้นี่ไงก็นิ่งๆอย่างนี้ก็ได้นะ
จริงใจครับโสดโสด
นี่พูดเต็มปากนะผมโสดครับ
เออ
เออแล้วดูน่าเชื่อถือ
ใช่
เออเป็นคนน่าเชื่อถือที่สุดแล้วฮะในสามสามคนนี้นะฮะ
ไม่เหมือนสองท่านแรกนะคะ
สองท่านแรกดูหลุกหลิกมากนะ
ผมนี่สายตามั่นใจมากจริงใจด้วย
กว่าจะพูดเมื่อกี้ได้สามเทคอ่ะเราก็ไม่ได้มากันเพียงเท่านี้นะคะเช่นเคยวันนี้เรายังมีผู้เชี่ยวชาญอีกสองท่านที่จะมาให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับคำถามคำตอบของเราในวันนี้นะคะท่านแรกคุณหมอพันธ์พิมลวิปุลากรจิตแพทย์ผู้ขอโทษค่ะจิตแพทย์เด็กนะต่อนะคะค่ะท่านแรกนะคะคุณหมอพันธ์พิมลวิปุลากรจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านที่สองนะครับคุณหมอวัชระรุ่งประดิษฐ์นะครับที่ปรึก ษาองค์กรแพทย์แห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกับคุณหมอสันกับคุณหมอพันธ์นะคะ มีอะไรสอบถามถามได้เลย
อ่าเอาละครับอ้าวเรามาถึงคำถามแรกของเราในวันนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ
นะคะ อ่า
ถ้าเป็นแฟนกันนี่ต้องเกิดขึ้นบ่อยครับผมพี่ไทย
ผมขอพูดนิดนึง ผมนึกผมนึกได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
โสดเรื่องจริงซิงข่าวลือครับ
โถโถโถ โถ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  เอ้ย
โอ้
เอ้า
นี่นี่รับผิดชอบต่อหน้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดจากอินเสิร์ตให้คนนี้
อ่ะ สบายใจแล้วพี่ไทยอ่าอ่ะเข้าคำถามแรกของเราเลยครับคำถามแรกของเราเกิดขึ้นบ่อยๆ
สบายใจแล้ว ค่ะ
ถ้าเป็นแฟนกัน
โอ้อันนี้
นะต้องไปนั่งรถขับรถไปด้วยกันบ่อยๆ
บ่อยเลยค่ะ
ในกรณีนี้ผู้ชายจะเป็นฝ่ายขับรถ
ใช่แล้วผู้หญิงจะนั่งข้าง
อืม อ่าคำถามถามว่าในขณะที่ผู้ชายกำลังขับรถนะครับ
ๆค่ะ
ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่อยากให้ผู้หญิงทำอะไรต่อไปนี้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับข้อหนึ่ง
ตัวเอง
ชี้
ดูเด็กดูนั่นสิ
เดี๋ยวนะฮะอะไรอ๋ออ๋อโอเค
อุ้ยนั่นน่ารักจังเลย
อืมเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเด็กเด็กน่ารัก
โอ้เด็กๆจะตายตายตายเด็กแล้วขับรถขับรถอยู่ขับรถอยู่
เอาสิ
ขับรถอยู่เออเดี๋ยวมันชนเออ
ชี้ชวนให้ดูทาง
เออชี้ชวนให้ดูนู่นดูนี่ระหว่างขับรถเออ
อ่า
ข้อสอง
ข้อที่สอง
ขับรถอยู่ มันผม เด็ก
ไว้ขับดีๆสิแต่งหน้าอยู่ไม่เห็นหรือไง
ๆโอ้ทำไมต้องมาแต่งตอนขับรถนะ
อ่า สั่งให้ขับรถดีๆนะขณะที่เธอ
แต่ก็น่าจะทำกันบ่อยใช่ไหมครับเออ
เออ สั่งให้ขับรถดีๆนะขณะแต่งหน้านะคะ
เออสั่งให้ขับดีๆนะแต่งหน้าอยู่
ค่ะ ถูกต้อง
ข้อที่สามนะครับ
อืม
ขับอยู่
ไม่ไม่
โอ้ตายตายตายโอ้ยว่าดูว่าอะไรเนาะ โอ้
ไปไปเถอะ
เนี่ยมันแบบว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
เป็นคนอ่อนไหว
เออ
เห็นอะไรก็ตื่นเต้นไปหมดนะคะ
ข้อที่สี่นะครับขับอยู่เออ นิ้วเท้า
นี่ถ้าขับช้าขนาดนี้ลงเดินอ่ะ งั้นขับไปก่อนนะเดี๋ยวลงเดินนำหน้าตรงนู้นแล้วเจอแล้วโบกเรียกด้วย
โอ้โห
เออ
ไอ้นี่ก็ต้องแบบ
นี่ขับดีๆหน่อยได้ไหมรถข้างหน้าเขามาปาดนี่ทำไมเธอไม่ไปข้างหน้าล่ะซ้ายขวา
โอ้ โอ้ตำหนิตำหนิการขับอยู่ตลอด
อืม
สิ่งไหนในสี่ข้อนี้นะครับที่ผู้ชายไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
ทั้งสี่ข้อเลยผมไม่
ไม่ชอบเลย
ก็ขอให้พึงคิดไว้ก่อนค่ะว่าผู้หญิงเขาอาจจะไม่ได้เล่นใหญ่เหมือนผู้ชาย
อันนี้ทำให้เห็นชัดๆนะ
ให้เล่นชัดๆเฉยๆนะคะ
อ้าวไปถามฝ่ายหญิงก่อน
ค่ะเดาใจฝ่ายชายว่าอะไรที่เขารู้สึกว่าโหไม่ชอบเลยระหว่างเขาขับรถอยู่
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าก็เหมือนกับที่พี่ท็อปบอกเออพี่พี่ไทยพี่ไทยบอกเลยว่ามัน
พี่ไทย
ทั้งหมดนะผู้หญิง
ไม่ควรทำ
ไม่ไม่ควรทำแต่ว่าถ้า
แต่เราทำใช่ไหมครับ
แต่เราทำเราทำหมดเลยเราทำหมดเลยแล้วก็นั่งนึกเอ๊ะอะไรล่ะอะไรล่ะมันจะไม่ใช่ที่สุดเนาะ
ค่ะ
อ่ะอันแรกนี่ชี้ชี้นกชมนกชมไม้
อ
เออ ชี้นู่นชี้นี่เออก็จริงๆก็ผ่อนคลายเขานะจริงๆแล้ว
ผ่อนคลายเหรอครับ
คือบางทีแบบว่าเราโฟกัสกับการขับรถไงคะคือมันมองไป
โอ้
ไม่อยากให้เครียดเออ
ที่เดียวใช่ไม่
ขับรถก็ต้องโฟกัสกับการขับรถสิครับ ไม่ดูนกดูไม้
มันเป็นธรรมชาติ
ไม่คิดจะสนใจเพื่อนรอบข้างหรือไงคะ
ใช่
เอ้า
นี่ไงแบบเอ๊ะวันนี้ตรงนั้นเปลี่ยนไป
อ๋อ
จะไม่รู้เราก็ต้องเราต้อง
ต้องมอง
ต้อง
บอกเขา
บ้าง
ต้อง
ใช่เราต้องบอกอะไรใหม่ๆให้เขารู้ด้วยเพราะบางทีคนขับรถคือเขาไม่ได้ไม่ได้มองข้าง
ครับผม
คิดว่าเขาไม่น่าจะรำคาญเนาะ
ทางอ่ะ ไม่ไม่อันนี้ไม่น่าจะรำคาญนะ
ค่ะ
ที่สุดนะไม่น่าจะรำคาญที่สุดแล้วก็อันที่สองแต่งหน้าแต่งหน้า
อืม ตอนที่เขาขับอยู่เนี่ยเขาก็ขับธรรมดาแต่เรามันกระชากไปมาอย่างเงี้ยแล้วไปด่าเขาว่าเขา
อายไลเนอร์เราก็หนาขึ้นเรื่อยๆ
เขาผิดไงเขาก็ผิดจริงๆเออ
มันเป็นชินจังไปเลยนะนะอย่างเงี้ย
ถึงคิ้วเลยเท่ากันแก้มเราถึงข้างในอายไลเนอร์
ลงรถมาก็สวย
ตาเปิดเปิดไปเรื่อย
สวยแบบว่าแบบผิดรูปผิดร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆ
ทำไหมทำไหมครับ
ทำทำแต่ก็จริงๆเราก็ไม่ไม่ได้เอะเขาขนาดนั้นนะ
ๆ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคครับ
เอออย่างที่ตะกี้มันเป็นแบบเดมอนมันอาจจะดูดูเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่ามีแบบ
ใช่ใช่ โอ้โหนี่ก็แรงเหมือนกันแหละหน้าเนอะโอ้
มาสคาร่าจนแบบว่าปาดเอาลูกตาออกมา
โห โอ้โห
นี่ยังไม่แรง
ยังไม่
แรงนี่ขนาดไหนคะเนี่ย
นี่เบาๆนะครับ
เบาๆแค่แบบ
เบาๆครับ
โทนเดียวโทนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ข้อสามตกใจง่ายโวยวายเสียงดัง
เออ ลักษณะไม่ค่อยไม่ใช่คน
ไม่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 คือเป็นคนเป็นคนไม่ตกใจง่ายเออ
ตามแน่เดี๋ยวพี่กันแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนหลังดูน่ากลัวน้อยลง
เอาเหรอเหรอควรจะเป็นอะไร
นึกว่าผู้ชาย ผู้ชาย นึกว่าผู้ชาย
ส่วนส่วนอันสุดท้ายเนี่ยพอมานั่งนั่งนึกดูแล้วแบบเรารู้สึกว่าไอ้ข้อนี้แหละ จริงๆนะสำหรับหยานะ
เอาละครับ
เออหยารู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบผู้ชายอ่ะ เขา power คือแบบ
เกียรติภูมิของเขา
อ๋อเหมือนว่าเราควบคุมอยู่เป็นใหญ่เป็นใหญ่
ใช่มันอยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วเหมือน เขาทำใช่ใช่ละ
ยิ่งใหญ่ เออ
อะไรนะอีกทีสิ
ผู้ชายขี้เก๊กค่ะ
เฮ
เออ้
ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่รู้จักเหรอไทยเก๊ก
เอออันนี้
พี่ไทยไทย
อันนี้ก็โอเค
ไม่ได้เหรอคะ
ได้นะ เพราะสำหรับสำหรับเราเราคิดว่าน่าจะเป็นข้อนี้สำหรับหยานะสำหรับพี่นะพี่คิดว่าเป็นข้อนี้เพราะว่า มันเป็นการเหมือนกุมอำนาจการบังคับอะแล้วพ้อเราไปแบบ
โอ
เขา
ขับช้าอย่างเงี้ยจอดดีกว่าเดี๋ยวเดินเออนู่นนี่ทำไมไม่ไปทำไมทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ทำไมไม่นั่นนั่น
เออ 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 มันไม่ขับไปคันนู้นนู่นนี่นู่นนี่
ไม่ไม่แซงอ่ะ
เขาจะรู้ว่าแบบมีอำนาจในการใช่มัน
สั่นคลอน
เข้าใจมันแบบ
ปวดร้าวใช่ไหม
สะบัดสะบดปวดร้าวใช่
นี่เราถามน้องสายป่าน
เออ
อ่า
เมื่อกี้เห็นด้วยอย่างแรงใช่ไหมครับ
น้องสายป่านตกเข่าขาดเลยนะลูก
ไม่ไม่ค่ะคือสำหรับป่านเนี่ยถามว่าอันไหนมันน่ารำคาญมันน่ารำคาญหมดทุกอัน
อืม ใช่
แต่คำถามคือที่สุด
ที่สุด
ใช่
คำตอบที่ที่สุดแปลว่าน่าจะเป็นข้อสี่
อืม
คือป่านคิดว่าผู้ชายเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกความชอบเขาคือบางประเภทชอบความเร็ว
อืม เออ
บางประเภทชอบความแม่น
อืม
แต่ทั้งสองอย่างเนี้ยมันมีศักดิ์ศรีและขี้เก๊กทั้งนั้นเลย
โอ
นึกออกปะ
้
มันดูขี้เก๊กอะเออแล้วเราไป
ไอ้ไอ้
เดี๋ยว
ตำหนิไปตำหนิเขาเรื่อง
เดี๋ยวไอ้ไอ้เนี่ยมันเด็กสุดมันทำไม
เกลียด
มันไปเจ็บปวดอะไรมา
ทำไม ทำไมรู้อย่างนั้น
ปวดอะไรมา
ไม่ก็ผ่านประสบการณ์มาใช่ไหมก็มีแบบวัยรุ่นน่ะ
ก็วัยรุ่นน่ะเออ
ยิ่งยิ่งเนี้ยเด็กเด็กเพื่อนๆแฟนๆอยู่เนี่ย
เออ
ขับรถอยู่แล้วเขาเขาเก๊กยังไงอยากรู้จริงเขาเก๊กยังไงอ่ะ
คือจะตำหนิไม่ได้ว่าแบบขับช้าขับจุกจิกขับปาดไปปาดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแบบมีปฏิกิริยาตอบโต้ชัดที่สุดแต่อย่างแต่งหน้าอย่างเงี้ย
เหรอ เออ
พอที่จะนั่งแต่งไปได้บ้างเหมือนกัน
แล้วว่าจริงๆแต่งหน้าเนี่ยผู้ชายน่าจะชอบนะเพราะมันเป็น moment ที่ผู้หญิงจะสงบปากสงบคำ
อ๋อ อืม
ไม่ไม่แต่เขาบอกว่าแต่งหน้าแล้วดันหันมาบอกว่าขับดีๆ
เออนะ
ฉันแต่ง
อ๋อเหรอเหรอ
ก็รอให้ทาปากเสร็จก่อนนะ
อ๋อ
เกลียด
เขาฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี
เก็บด้วย
น้องน้องน้องสายป่านคิดว่าเป็นข้อสี่
ค่ะ
ค่ะน้องรัน
ค่ะ
จริงๆข้อสี่มีความเป็นไปได้แต่ว่ารันมีความคิดที่ต่างกันนิดนึงถ้าสมมุติว่าผู้หญิงขับรถน่ะผู้หญิงจะไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบให้ผู้ชายตำหนิเพราะผู้ชายจะรู้สึกภูมิใจมากว่าฉันขับรถได้เก่งกว่าผู้หญิง
ดี อืม อ๋อ
สังเกตจากถ้าเกิดคันข้างหน้าขับไม่ดีปุ๊บผู้หญิงขับ
อืม
เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเวลาได้ยินแบบนี้ทำไมทำไมอ่ะแล้วเวลารันขับรถแล้วเขานั่งเขาก็จะเหมือนแบบเฮ้ยทำไมไม่แซงอ่ะ
อืม เออ
เออทำไมไม่เลี้ยวเหมือนผู้ชายจะไม่มั่นใจในการขับรถของผู้หญิง
ขับรถของผู้หญิง
อันนั้นเรารู้สึกว่าแบบผู้หญิงมันเป็นข้อสาม
ถ้าเขาทำอย่างนี้กับเราเนี่ยเราจะรู้สึก
เออเราจะรู้สึกว่าเราจะเลือกข้อสี่
อ่า
แต่ถ้าเป็นในความคิดรันถ้าเป็นผู้ชายกำลังขับรถแล้วผู้ชายไม่อยากให้ผู้หญิงทำสิ่งใดมากที่สุดคือ
อืม อืมอืม
ตกใจง่ายด้วยเพราะบางครั้งขับรถเนี่ยจะชนน่ะไม่ได้เพราะอะไรเลยเพราะผู้หญิงนั่นแหละตกใจ
ใช่ เออ
นู้นรถจอดตรงนู้นแต่
เออ
กรี๊ดดังมากอะไรเงี้ยเออ
ใช่ อยู่ตรงนู้นล้อซะตรงนี้เลยนะ
คุณแม่ดิฉันนี่ของแท้
เออ อ๋อเหรอ
เธอเบรกก่อนเลยค่ะเธอแบบเอออย่างเงี้ยนะแบบแม่คือใจเย็นๆแล้วแม่จะโวยวายเออผู้หญิงจะมีลักษณะแบบนี้แล้ว
เออ อืม
อืม
ทำให้เราใจหาย
เออ
เออแต่ผู้ชายไม่รู้ไงแต่เราเป็นผู้หญิง
แล้วตรงนี้มันอันตรายนะใช่ไหมมันอยู่ๆมันไม่มีอะไรพอตกใจแล้วมือมันก็ไปเองขามันก็เหยียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็อันตราย
อืม อืม
เออนี่อันนี้อันตราย
ผู้ชายต้อง
ตอนสารภาพเป็นอะไรนะคะ
เออ
โอเค
เอออ่ะเราไปฟังฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นอืม
มาเดี๋ยวไปฟังฝ่ายชายกันดีกว่า นี่ดู เทพเจ้าแห่งท้องถนนคะว่าไงคะ
ใครเก่ง
ความข้ามไปเลยค่ะ
ไม่
เดี๋ยว
ขอโอกาสให้เก๊กนิดนึง
แยกนานอ่ะ
ผู้ชายอ่ะธรรมชาติเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สี่ข้อเนี่ย ไม่มีชอบเลยสักข้อ
อืม
แต่ถ้าจะเอาที่สุดเลยที่แบบให้เลือกนะอย่าทำนะอย่าทำ
ค่ะ
ไล่แต่ข้อหนึ่งมาก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวข้อไหนที่เราอย่าทำเดี๋ยวผมจะบอก เพราะว่าผมโดนทั้งสี่ข้อ
พี่เออเขาละเอียดนะเออ
ค่ะ
โดนทั้งสี่ข้อ
เข้าเข้าประเด็นและกลุ่มด้วย
จากใครพี่พี่ไทยโดนโดนอะไรทั้งสี่ข้ออ่า
แฟนผมนี่แฟนผมเลย
ยังไงคะยังไงคะ
ชี้ชวนให้ดูสองข้างทางเนี่ยประจำอยากจะบอกว่าให้ดูรายการนี้เลยไม่โคตรตรงเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ
พี่ทำไงขับรถอยู่
เออทำไงคะ
อ่าขับรถอยู่อ่าขับรถแบบโอเคอ่ะสักพักหนึ่ง
อ่ะเมื่อเป็นพี่ไทยให้
คือต้องตบแขนนะ เขาต้องตบแขน ตบแขนพี่ดูนั่นดิหมาหมานะมันน่าสงสารมากเลยอยู่ข้างทางมันก็มีเจ้าของหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ไปดูเขาหน่อย
ทำไมอ่ะ นะ
เฮ้ยหมามาอยู่กับมันของมันตั้งแต่เนี่ยมันมีชีวิตอยู่มันจะไปอยู่ไงก็ช่างมันเถอะ
อืม
สงสารมันน่ะมันหิวหรือเปล่าไม่รู้
เออ
เลยไปเป็นกิโลจะให้เราต้อง
กลับมาใหม่โอ้ใจงาม
กลับมาดูเขา เราก็โอเควนกลับมาดู
โอ้ใจดีด้วยอ่ะ
วนกลับมาดู
ใจดีมากเลย
เออ
อ้าวไปไหนแล้ววะไปไหนไม่เจอ นี่หนึ่ง นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
ตั้งแต่แรกก็เจอไปแล้ว
ขับขับกลับไปโอ้ยนี่ไงนี่ไงจะให้ดูร้านนี้อร่อยมากเขาบอกอร่อยมากร้านอาหาร
ค่ะ
เพื่อนเขาบอกร้านนี้อร่อย
ค่ะ
เขาต้องให้เราให้ดูให้เห็นจนได้คือเราไม่ดูว่าเออเออดูสิดู เออเออ
เอออันนี้น่ารำคาญเนอะสะกิดจนกว่าจะหันน่ะนี่นี่นี่
เออเออเออ แขนเนี่ยคือเป็นรอยแดงหมดแล้วอ่ะโอเคก็ผ่านไป
แขนแขน โอ้โหเออ
ค่ะ
คือเป็นอย่างนี้ไอ้ข้อแรกนะข้อที่สองแต่งหน้าเนี่ยโอ้โห
อืม
เป๊ะเลยอ่ะคือกระจกหน้าเนี่ยคือต้องแดดมีหรือไม่มีต้องเอาลงมาแล้วตบเปลือกตา ขึ้นมาปุ๊บ ก่อนเลยแรกมองเลยไม่ใช่เรามองแล้ว และที่บ้านเราก็รอเขาแต่งหน้ามา มาบนรถก็ยังมาแบบ
ไม่ภูมิใจเหรอแฟนสวย
เราบางทีเราหมั่นไส้อ่ะ แก้เบรก
เบรก
ก็พี่เบรกอะไรพี่พี่เลย พอดีรังมดมันอยู่ข้างหน้า แก้ตัวหมั่นไส้อ่ะ คือแบบอย่างนี้อ่ะ
ก็รู้กันไปนะคะ
คือตกใจไอ้โอเคอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เขาไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่ไปเจอสองข้อนั้นนะครับข้อที่สามข้อที่สี่เนี่ยคือผมไม่ชอบที่สุด
อ่า อืม
อืม
ตำหนิในการขับรถ
เออ
ค่ะเคยโดนไหมคะ
โอ้โห แบบนี้
All in one เลยนะคะ
แรงที่
ยังไงคะ
คือ มันยังไงอ่ะเขาจะนอนอย่างเงี้ยสมมติว่าเขานอนเขาแต่งหน้าเสร็จเขาจะนอนผมก็ขับอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าคันหน้าบางทีมันไม่ทันใจเราอย่างเงี้ยคือขับแล้วแบบอารมณ์เสียเราก็โอเคบีบแตรแตนอ่าจะหลบซ้ายไปไปขวาอะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนกับแข่งกันไปแข่งมาแล้วแบบจะมีเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็จะคือจะโวยวายจะไปชนเขาทำไมอะไรโอเคเราก็อ่าชะลอชะลอเขาก็พูดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยถ้าเป็นหนูหนูจะชนแม่งเลย อ่ะ เอายังไงวะ
เยี่ยมมากเลย
เออใช่
ตอนนี้ยุส่งซะแล้ว
คืออ่ะไปรถติดติดพี่ไม่ไปทางนี้ทางนี้ไปได้หนูเคยมาอ่ะเอาเอาไปติดอ่ะทำไมไปมันมันติดแล้วทำไง ก็ทำไมพี่ไม่ตัดสินใจเองล่ะ
ทั้งขึ้นทั้งลง
คือ คือมันไม่อะไรตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
ผมว่าคือไอ้สามข้อหน้าเนี่ยยังพอเอารุ่มอร่วยเออมันแต่ข้อสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าเราเหมือนกับ
ค่ะ
มันจะเป็นของตัวเองก็ไม่ได้จะตามเขามันก็เหมือนกับว่าเราไม่ใช่ผู้นำอะไรประมาณ
เออ
อ๋อนี่ไง
นี้ไง
นี่ไงนี่ไงคำนี้
นี่ไง ขี้เก๊กใช้เก๊ก
ใช้เก๊ก
มันมีศักดิ์ศรีของผู้ชายอยู่เขากำลัง
ไอ้เก๊ก
อยู่หลังพวง
ควบคุมอยู่
ควบคุมอำนาจ
มาลัย
เออ
อื
นะ
คือสุดท้ายเนี่ยผู้ชายก็แพ้
เออ
พวงมาลัยอยู่ในมือใคร
อ่า วันนี้วันนี้อยู่เด็กๆขายพวงมาลัยนะ อ่ะ
เชิญคุณกรมคุณกรม
ของผมนะครับของผมก็ไอ้ข้อที่แบบว่าชี้ชี้ชวนให้ดูนั่นนี่นั่นนี่ใช่ไหมบางทีก็เป็นผู้หญิงก็เป็นก็นี่ก็เข้าใจแต่ว่าอย่างตัวผมเองอะผมขับรถขับรถชี้ก็เออเออเออถ้าสะกิดขนาดนี้ผมก็ไม่เคยเจอสะกิดแบบ
พี่ดู
ไม่
ต้องดู
ไม่เคยไม่เคยเจอ
บางทีเสื้อขาดเลย สะกิดอย่างเงี้ย
ยังไม่
เสื้อที่เก่าอะครับเสื้อที่อยู่เก่าอะ น้องกรมนี่เลยไม่โดนอย่างพี่ไทย
ใช่เพราะว่าอาจจะยังคือผู้หญิงอาจจะยังไม่ไม่ได้แต่งงานเลยไม่รู้จะเข้าจะของอะไรมากมายไง ไปไม่ดู
ไม่เป็นไรนะ
อ่าอ่าอย่างข้อที่สองเนี่ยแต่งหน้าอย่างเงี้ยแต่งหน้าก็ก็เห็นเพื่อนเพื่อนก็แต่ง
เออ
ก็ก็เลยก็เรื่องธรรมดาไม่เป็นไรใครๆก็แต่งผู้หญิง
แต่เขาเขาด่าเราว่าเราอะ
ต้องขับรถดีๆนะฉันกำลังแต่งหน้าอยู่เออ
อ๋อก็ก็บอกมันกำหนดไม่ได้ถนนน่ะไม่รู้ได้ไง
ตอนนี้คุณพูดอย่างนี้เวลาคุณแต่งงานอยู่ไปสักสามสิบปีถามคนคนจะพูดอย่างนี้ไหม
อ่านเหลือเกิน
แล้วรอดูผมต้องลองดูลองเดี๋ยวรอได้เรื่องผมจะมาบอก นะ
ตกใจง่ายไหม
ตกใจง่าย
ไอ้ตกใจง่ายนี่ก็ก็เคยเจอผู้หญิงตกใจง่ายเสียสมาธิ รบกวนมากแบบ
ตกใจเลย นี่ตกใจเลยโอ้โห
จะทำตัวตกใจนะแฟน
นี่เคยเจอ ผู้หญิงทุกประเภทหลายๆคนมีบางอย่างไม่มีอะไรหรอกก็บอกแค่นั้นแหละแต่แต่เดี๋ยวเราก็บอกอะไรอะไรอันเนี้ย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 เสียเสียอันตรายเสียสมาธิในการขับรถผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันรบกวนจิตใจด้วย
มีเยอะใช่ไหม รบกวนจิตใจ
ส่วนไอ้ข้อที่บอกว่าเนี่ยขับรถแล้วขับไม่ดีเนี่ยอันนี้แหละเคยมีเรื่องทะเลาะ
โอ้โห
ยังไงยังไง
ก็พอขับพอขับช้าๆเขาบอกให้เร่งเร่งหน่อยรีบไปรีบไปโอเครีบให้ปุ๊บปุ๊บขับปุ๊บ
พอเร็ว
ไปมาเร็วปุ๊บกลัวไม่เฮ้ยไม่ปลอดภัยไม่เอา อ่ะเราเข้าใจแล้วบอกเอาเอาเอาไงเอาไงจะเอาเร็วเอาช้า
ขับเองเลย ขับรถ
ไม่หาเรื่องบอก
เพราะว่าว่าผมหาเรื่องเอง
ขับดีๆขับให้มันแบบไปเร็วๆจะเอาเร็วๆแต่เอาปลอดภัย
เออเอาทำได้ไหม
ไม่หวาดเสียวเออทำเนี่ยทำได้ไหม
เหมือนแฟนพี่เลยจะเอาเร็วๆเดี๋ยวก็ให้ช้าๆพอช้าๆจะเอาเร็วๆ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
สาบานได้ขับรถ
อ่ะแสดงว่ามันลังเลอยู่สองข้อ
แต่เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยถ้าคุยกันไม่เข้าใจนะครับทะเลาะกันหลายปีแล้วจริงๆจริง
อ่าแล้วพี่เป็นข้อไหนมากสุดอะ
ๆข้อนี้แหละ
ข้อนี้เลยนะ
ข้อที่
รอล่ะคะ
รอน
นี่พูดไปกันหมดแล้วครับ
ไปรอนไปรอน งั้นเราตอบไปแล้วกันนะ
ตอบตอบ
ก็อย่างนอนถ้าเกิดไล่มาใช่ไหมครับอย่างข้อแรกเนี่ย
นะ
ชี้ชวนให้ดูสองข้างทางใช่ไหมครับก็
อืม
คล้ายๆพี่กงอะครับคือชี้ก็เอาชี้มาชี้ไป
ไม่เป็นไรนะ
ชี้ก็ขับชี้ไปก็ขับขับ
อืม
อืม
ขับไปก็ก็เฉยยังเฉยๆครับ
ค่ะ
ทำเป็นเห็นก็ได้ว่างั้นเถอะใช่ไหมเออ
ใช่ทำไมอ๋อเห็นแล้วเออเออเออโอเคโอเคแล้วมาข้อสองใช่ไหมครับแต่งหน้าก็ ก็ผู้หญิงนะครับก็แต่งหน้าก็ปกติก็เรื่องของเขาผมก็
เออ เออ
ค่ะ
ปล่อยเขาใครแต่งก็ก็ปล่อยเขาไป
เออ
ก็ก็เฉยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่พอมาเป็นข้อสามเนี่ยผมลังเลข้อสามกับข้อสี่
ค่ะ
เออ
ใช่ครับตกใจง่ายกับโวยวายเสียงดัง
ค่ะ
แต่พอชั่งดูแล้วเนี่ยตกใจง่ายเนี่ยมันจะเป็นแค่จังหวะเดียวสมมติเหมือนเราขับ
อ๋อ
อ๋อ
ขับอยู่ใช่ไหมครับพอก็ตกใจปุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเรานิ่งแป๊บนึงเนี่ยเราจะแบบจะหายครับ
เออ เอาถ้าตกใจแบบพี่จ๋าล่ะตกใจไหม
ใช่โอ้
ไม่ให้หรอกนะผมลงเอง
อย่างนี้แนะนำให้เอาพระคล้อง
ร้อนเลยร้อน
มันจะข้อสามเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะกลับมากลับมาปกติแล้ว
แป๊บเดียวหายอ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แต่มาข้อสี่เนี่ย
ใช่ใช่ อืม
คือถ้าเกิดขับอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
เออ
คือมันเครียดครับถ้าเกิดมาพูดบอกบอกว่าให้เราเฮ้ยช้าไปนะเร็วไปนะอะไรแบบเนี้ย
อืม ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
แค่บอกว่าไปทางนี้สิก็เครียดแล้วนะไปทางนี้สิ
ใช่ครับ มันเครียดครับผม
เออเลนนั้นว่างไป
ใช่
เออไปทางนี้
ทางนู้น
ใช่ครับแล้วนิสัยบ้านบอกขี้เก๊กคือมันไม่ได้เรื่องขี้เก๊กนะครับจริงๆอย่างอย่าง
เออ อ่า
นี่
อย่างอย่างของผมอย่างเงี้ยคือเราขับเราขับอยู่แล้วแบบว่าเขามาบอกมาพูดเราอย่างเงี้ยเรา
อารมณ์อารมณ์อารมณ์
เออ
เครียดนะแล้วด้วยความที่มันอยู่ในมือเราอะนะพวงมาลัยอะ
จริงๆจริงมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อชีวิตนะเราต้องรับผิดชอบทรัพย์สินและชีวิต
เออใช่ครับ
นี่
ของ
เลย
นี่แหละนี่เราต้องไปรับผิดชอบเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ อ่าอ่า
อันนี้ถามดูถามดูเออเรารู้ว่า
เออ
ใช่ครับ
เราต้องรับผิดชอบอ่ะจริงๆเราไม่ต้องก็ได้ไหม
ใช่ นะฮะ
เออหรือเปล่า
ไล่ไปรถไล่ลงรถไปเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรามีศักดิ์ศรีของเรามีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นอยู่เป็นความเป็นผู้นำอยู่ใน
ก็ไม่ต้องอีก ขนาดนั้นไง
ใช่ครับ
ตัวเปล่าพออย่างนี้เลยเสียฟอร์มหรือเปล่านี่เขาสงสัยอยู่
ไม่ไม่ไม่คือเราคือเราแบบว่าเราต้องแบบรับผิดชอบหลายอย่างด้วยครับด้วยความที่บนถนนถ้าเราชนขึ้นมาปั๊บเฮ้ยคนข้างนอกล่ะคนข้างในด้วยอะไรด้วย
อ๋อ
คู่กรณีมีคู่กรณีอ่า
อย่างงี้อ่า ใช่มันมีหลายอย่างครับ
ไม่ใช่เรื่องเสียฟอร์มนะ
ใช่ไม่ได้เสียฟอร์มครับ
ไม่มีเสียฟอร์มครับเรารับผิดชอบ
เขาไม่ได้ด่าคน เขาไม่ได้ด่าคนนั่งนะเขาด่าคนขับ
เออ เออ
ใช่
ด่าไปเถอะค่ะเราอยู่ในรถเขาอยู่ในรถเขาไม่มีใครได้ยินใคร
เออ
อ่าแต่ถ้ามันเป็นเรื่องขึ้นมามัน
ใช่ อ่าอ่า
เออ
อ่ะ
ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กนี่แสบนะ
มันก็โดนเนี่ย
ตัวเล็กมันไม่ยอมนะ เอามา
อืม
เดี๋ยวเราต้องเลือกมาหนึ่งคำตอบนะคะจากแต่ละทีมแต่ค่อนข้างจะเอกฉันท์เหมือนกันเนาะ
เอกฉันท์เลยนะเนี่ยเอออ่ะฝ่ายหญิงครับ
นะคะ ฝ่ายหญิงก่อนค่ะอะไรที่คิดว่าผู้ชายน่าจะไม่ชอบมากที่สุดระหว่างขับรถ
ก็ หลังจากเราฟังเนาะสามคนแล้วยืนยัน
อืม
อืมก็ยืนยันคำตอบค่ะ
คำตอบ
ค่ะ
ข้อ
สี่
สี่ค่ะ
ข้อสี่ตำหนิระหว่างขับรถนะคะ
อ่ะฝ่ายชายครับข้อไหนครับที่ผู้ชายไม่ชอบ
ที่แม่มันก็เหมือนน่าจะเหมือนกันแหละข้อสาม
<laughs>
ข้อสี่
ไปที่ไหนมา
ข้อสี่ยากข้อสี่ข้อสี่ข้อสี่
ข้อสี่เหมือนกัน
ค่ะเอาละค่ะ
ตำหนินะครับอ่ะ ผลสำรวจจากฝ่ายชายหกร้อยคนนะครับคละอายุคละสารภาพในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจัดทำโดยศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับพบว่าในขณะที่ผู้ชายกำลังขับรถสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่อยากให้ผู้หญิงทำมากที่สุดก็คือ ตำหนิการขับตลอดเวลาฮะ
นะคะกับมีอันดับสอง สิบเจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห แล้วก็ผลคือทุกอายุทุกสถานภาพตอบตรงกันหมดนะครับอืม
ตอบตรงกัน ใช่ไล่ลงมาตกใจง่ายโวยวายเสียงดังเป็นอันดับสองนะคะ แต่งหน้าแล้วหันมาบอกว่าให้ขับดีๆ คือมันมีการควบคุมเข้ามาก็ไล่ลงมาเป็นอันดับสาม
อ่า แต่ตกใจง่ายก็สูงเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ที่น้อง Ron ยังลังเลอยู่นะฮะอืม
ใช่ใช่ เพราะมันมีผลต่อ
ใช่เอามีนี้ด้วยนะฮะ มี เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าอ้อนขอให้จับมือตลอดเวลา
โอ้ยขอมือหน่อยอย่างเงี้ย
อืม มือนี้ก็ต้องจับนี้ตลอดนะเออ
เออเกียร์ก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องประคองไปเปลี่ยนเกียร์พร้อมกัน
เออ มีไหมเคยไหมครับเคยไหม
มีผมเคยให้แฟน
พี่ผู้ชาย
จับเกียร์ให้ผมอยู่ตลอด เกียร์รถเนี่ย ผมใช้เกียร์กระปุกครับ
อ๋อ ครับครับเกียร์กระปุกนะฮะ
ฉันอยากจะยืนไว้อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้
ไม่ช่วยกันขับรถอ่ะต้องข้ามไปนะครับ
มีอันนี้ด้วยเขารำคาญอันนี้ด้วยอ่ะ
อะไรเหรอ
ห้าห้าเปอร์เซ็นต์เกือบหกเปอร์เซ็นต์นะคะบอกว่าป้อนน้ำป้อนขนมระหว่างขับรถ
ป้อนผู้ชายนะ
อ่ะผู้หญิงป้อนอ่ะแบบขับไปแล้ว
เออเออ
โอ้ยชอบ
กิน
ชอบไหม
ชอบชอบ
รำคาญหรือว่าชอบ
ไม่ ชอบเลย
แต่ผมว่าแต่ผมว่านะไอเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สถิติที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
ตาย ป้อนนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันไม่มีสมาธิมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวในการขับรถ
อันนั้นเป็นความผิดพลาดของผู้ชาย
บางที
อ่ะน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 ่ะ
อ่าใช่ดิฉันดิฉัน
ใช่แล้วใหม่ๆไม่ป้อนพี่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใส่ใจไม่ดูแล
พิสูจน์มาแล้ว
เออ
ใหม่ๆไม่ให้จับมือบอกขอจับมือ
เออ
พอคบกันไปอยู่กันไปห้าหกปีทำไมมันเปลี่ยนไป
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้นอกประเด็นพอมาฉันจะป้อนก็เบือนหน้านี้
ใช่
เออ
ไม่เพราะอะไรรู้ไหม
ขอมือบอกว่าไม่ให้
ที่เขาบอกว่ามันเป็นเพราะผู้ชาย
อืม
ก็ขับรถไปสิหน้าที่มีแค่อ้าปากแล้วก็เคี้ยวอ่ะ
เออมันยากไหมพี่
ยากไง
ไอ้อ้าปากเคี้ยวเนี่ยมันธรรมดา
แต่พวกคุณดันอย่างนี้ขับอยู่หันมา
เออ
ก็ชนสิคะ
อ้ำเนี่ยอ้ำโอเคอ้ำแต่ว่าเขาป้อนพวกต้องให้รางวัลคือจุ๊บแล้วให้รางวัลเขาด้วยเออ
เอ๊ะ
ไม่
เหมือนอะไรนะพี่ต้องให้รางวัลก่อนถึงจะได้กิน
กระต่ายป่ะครับ
กระต่ายแน่เลย
กระต่ายนะเออไม่ไม่เขาก็ถูกนะ
ก็จริงนะก็จริง
ก็จริงอันตรายนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามีมี ห้าจุดเก้าแปด บอกอย่างนี้มีสามคนจากหกร้อยท่านบอกว่าคุยเรื่องการเมืองจะหงุดหงิดมากตอนขับรถ
อืม
อาจจะคุยเมื่อไหร่ก็หงุดหงิดนะเรื่องการเมืองนะไม่ต้องขับรถหรอกครับ
จริงๆจริงๆคือถ้าเห็นคนละทางกันนะนะ
ใช่ใช่
นะ
ไปฟังคุณหมอดีกว่าครับคุณหมอครับ
ครับก็หมอเห็นด้วยกับสองทีมนะฮะว่าจริงๆแล้วทั้งสี่ข้อเนี้ยก็ก็ไม่น่าทำทั้งนั้นนะนะก็สุ่มเสี่ยงต่อความปลอดภัยมากทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าเรื่องของการตำหนิเนี่ยนำโด่งมากนะครับถ้าเราจะมองให้ลึกลงไปกว่านั้นก็คือว่าเอ๊ะทำไมการตำหนิแล้วทำให้เกิดความไม่ชอบเวลาขับรถมาก อันนี้ถกเถียงกันได้นะฮะบางคนอาจจะมองว่าผู้ชายแหมเก๊กไม่อยากให้ใครมาว่าเลย หรือว่าจริงๆแล้วช่วงขณะขับรถนั้นเป็นช่วงเวลาที่ ต้องใช้สมาธิสูงมาก
ธรรมชาติคุณหมอ
แล้วมันต้องตัดสินใจ
ธรรมชาติของคนเนี่ยผมคิดว่าร้อยละร้อยไม่ชอบการตำหนิไม่ว่าจะเรื่องอะไรแล้วแต่
เออใช่ หมอเห็นด้วยหมอคิดว่าผู้หญิงเองเวลาขับรถก็ไม่ได้อยากให้ใครมาชี้นำตลอดเวลาต้องเลี้ยวซ้ายต้อง
อ่า
เออ
เลี้ยวขวาทำไมไม่ทำโน่นทำนี่
อืม
ช่วงเวลาขับรถเป็นช่วงเวลาที่เราเครียดเพราะเราต้องตัดสินใจและบางจังหวะมันต้องเฉียบพลัน
อืม
นะฮะไม่งั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับทีนี้เวลาถูกตำหนิเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นการกระตุ้นอารมณ์โกรธ นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเรื่องของอารมณ์กับความสามารถในการตัดสินใจ นะฮะสองอันนี้จริงๆมันมาจากส่วนของสมองคนละส่วนกัน
อืม
นะฮะการตัดสินใจเป็นสมองส่วนหน้า ใช้ส่วนอื่นๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องของอารมณ์จะมาอีกส่วนหนึ่งนะฮะการวิจัยพบเลยนะครับว่าอารมณ์ต่างๆที่เรามีอารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจสูงมาก นะที่หนึ่งนะครับทำให้เราตัดสินใจเนี่ยได้แย่ลง เพราะฉะนั้นมันก็เกิดความเครียดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า อันที่สองนะเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับก็คือว่าอารมณ์โกรธเนี่ย
ให้จดหมายให้ปิดเสียงชัตเตอร์กระแสสัญญาณปิ๊บปิ๊บ
ทำให้เรา ประเมินสถานการณ์ต่ำลงอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน
ผมมันเข้า
เพราะว่าลองคิดดูสิฮะเวลาเราโกรธธรรมชาติสร้างให้เราโกรธเพื่อที่เราจะได้ตอบสนอง ตอบโต้จะสู้หรือไม่ก็คือวิ่งหนีสู้ไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์จะมองความ อันตรายน้อยลงประเมินความเสี่ยงต่ำลงก็จะยิ่งทำให้เพิ่มโอกาสในการมีอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข้อสี่นั้นหมอหมอหมอเข้าใจว่าที่คนไม่ชอบเนื่องมาจากการตำหนิกระตุ้นอารมณ์โกรธอารมณ์โกรธก็มีผล
อืม
ลดความสามารถในการตัดสินใจและลดการประเมินความเสี่ยงลงได้
อืม ครับ
คุณหมอพันธ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ก่อนตอบข้อนี้ขอบอกก่อนนะคะความเข้าใจที่ว่าผู้หญิงขับรถแย่กว่าผู้ชายนี่เข้าใจผิดนะ
เอ้ย
อันนี้
ไม่ตบมือ
เป็นความเข้าใจที่ที่มันติดอยู่เดิมอะค่ะเพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนผู้หญิงจะไม่ได้มีชีวิตประจำวันที่จะออกนอกบ้าน
อืม
ทุกเครื่องปิดได้
จะต้องขับรถด้วยตัวเอง
อืม
หรือว่านานๆถึงจะต้องขับรถแต่ว่าถ้าในปัจจุบันจริงๆมันจะเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะผู้หญิงก็จะต้องมีความสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ขับรถเองได้มีทักษะที่จะต้องช่วยตัวเองและดูแลตัวเองนะคะเพราะจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าคันหน้าถ้าเป็นอย่างนี้ผู้หญิงเวลาแซงขึ้นไปแล้วจะเห็นว่าผิดเพศ
ทำไมปิดไม่ได้ ปิดได้
เออ
หมายความว่าอาจจะเป็นผู้ชายทำก็ได้ค่ะอัน้นี้ตอบไว้ก่อนนะคะ
โอ ผมสั้นหรือเปล่าครับเป็นผู้หญิงผมสั้นๆ
เอ๊ะหรือผู้ชายผมยาว
เฮ้ยไม่ช่วยกันเลยอ่ะ
อันอันที่สองคือคืออันนี้มันมีเรื่องเรื่องน่าสนใจที่อยากจะเพิ่มเติมคือว่าเราพบว่าในพื้นที่ในรถเนี่ยมันมีมันมีความเป็นส่วนตัว พื้นที่อยู่ในรถยนต์เนี่ยยิ่งอยู่กันสองคนมันจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเหมือนอย่างที่น้องสายป่านว่าคนอื่นก็ไม่ได้ยินนะอยู่ในรถไม่รู้คุยอะไรกันอะไรกันบ้างแล้วก็หลายคนจะรู้สึกเหมือนกับเราอยู่ในที่ส่วนตัวแล้วเป็นเรื่องน่าแปลกนะคะเวลาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยบางทีเรา
อืม อืม
จะไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บอารมณ์
อืม
หรือการแสดงออก
อืม
และอันนี้เจอบ่อยมากเลยในรถจะจะพูดอะไรกันบางอย่างซึ่งซึ่งบางทีก็เป็นเรื่องไม่น่าคุยกันแต่อันนี้เป็นอันนึงที่พบบ่อยแปลกนะคะเรื่องตำหนิกันในการขับรถเนี่ยเพราะว่าเราพบว่าเรื่องการขับรถก็เป็นอีกหนึ่งอย่างของความต่างกัน
อืม อืม อ๋อ
ของเรากับคู่เราอะค่ะมันเหมือนหลายอย่างที่เราต่างกันเนี่ยแต่ว่าวิธีขับรถเราก็ต่างกัน
อ๋อ
ทีนี้พอเวลาวิธีขับรถเราต่างกันเนี่ยเวลาเรานั่งเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้หญิงขับรถเองเป็นไม่ใช่เป็นผู้นั่งอย่างเดียวแต่รู้การขับรถด้วยเพราะฉะนั้นเวลา มันเหมือนกับแบบ ขับไม่เหมือนใจเราอะ
อืม
ไอ้ใจเราเนี่ยขับอีกแบบหนึ่งแต่เขาขับอีกแบบหนึ่งเนี่ยแล้วมันก็เลยมีการเหมือนกับต่อว่ากันหรือเป็นการบอกกันเพราะฉะนั้นจริงๆจริงๆแล้วถ้าเราเปลี่ยนการสื่อสารใหม่นะคะเปลี่ยนวิธีการของการตำหนิกันเนี่ยมันเป็นเหมือนการสื่อสารกันคือเราเราบอกกันได้เราคุยกันได้แต่มันอยู่ที่น้ำเสียง
อืม
ใช่
ใช่ไหมคะอยู่ที่อยู่ที่น้ำเสียงเช่น
ใช่ครับ น้ำเสียงนี่สำคัญ
เออปกตินะ ฉันเคยไปทางเนี้ยรถจะติดน้อยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเหมือนกับเราบอกกันได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าบอกว่าทำไมไม่ไปทางซ้ายอ่ะ มันจะติดน้อยกว่านะ
เออ
คืออันนี้มันคนละ